ชิดจอรอดูคืนนี้ไผ่พาทิศมีเรื่องเล่าน่ารักน่ารักฟังแล้วยิ้ม ส่งตรงจากกองถ่ายละครหวานใจนายจิตระเบิดมาให้ฟังครับ คุ้นๆกันไหมล่ะครับ คู่หู number one ของไผ่ไม่ใช่ใครที่ไหน นักแสดงคุณภาพวันชัยเผ่าวิบูลย์นี่แหละครับ ที่ไปไหนไปกันสองอาหลาน และอาต้อยคนนี้แหละครับ ที่ทำให้ไผ่ยกนิ้วให้เลย เห็นนอกจอนิ่งๆ แต่มุกสดๆมีเพียบนะครับ
แล้วเล่นก็จะตลกมากครับ เหมือนเด็กแบบ อะไรอย่างนี้ฮะสนุกครับกับอาต้อยนี่ก็มีอะไรก็เสนอเสนอกันไปแล้วก็เล่นกันไปครับ ผมเรื่องนี้ก็ตั้งใจถ่ายทำกันมากครับครบรสจริง ๆ ครับ พลาดไม่ได้เลยสักตอนเพราะว่า เราถ่ายกันแบบ ภาพสวย องค์ประกอบดี นักแสดงทุ่มเท ผู้กำกับสุดยอดนะฮะ <laughs> ต้องฝากด้วยนะโม้มาขนาดนี้แล้วต้องติดตามครับ
เย็นวันพรุ่งนี้อย่าพลาดชมหวานใจนายจิตระเบิดนะครับกำลังสนุกเลยนะ